สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ข่าวทะลุไมค์ ก็ยังอยู่ในช่วงสงกรานต์อยู่ที่ แฟนคลับทั้งหลายพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายยังอยู่ในช่วงที่พักผ่อนหย่อนใจ ในประเพณีสงกรานต์จนถึงวันอาทิตย์นะครับ วันนี้เพิ่งแค่วันศุกร์ครับท่านผู้ชมตรงกับวันที่15เมษายนพุทธศักราช2565วันนี้เป็นวันขึ้น14ค่ำเดือน5ปีขานครับ การบ้านการเมืองยังเล่นกันแบบลับลวงพรางครับท่านผู้ชม ไม่มีอะไรเลยครับที่เขาจะมาเปิดเผยต่อหน้าสื่อ นอกจากสื่อ ค่อยไปสืบเอาเอง ไปสืบเอาเอง แต่ที่จะออกมาให้สัมภาษณ์หน้าสื่อนั่นนะเป็นเรื่องตอแหลของนักการเมืองทั้งนั้น ฉะนั้นลับลวงพราง มันเกิดขึ้นจริง มันเกิดขึ้นจริงเหมือนกับเรื่องเกาเหลา ไม่กินเกาเหลาร่วมกันระหว่างสองปอพี่น้อง ก็คือปอป้อม กับปอประยุทธ์ ไม่กินเกาเหลาแต่หน้าฉากก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ฉะนั้นจะสังเกตเห็นแต่ถ้าท่านไม่คิดนะครับแต่ถ้าท่านคิดลึกเหมือนกับโทนี่เขาคิด และผมเคยคุยเรื่องนี้เคยบอกเรื่องนี้มานานแล้วเรื่องของคลิปเฉาระหว่างแลมโบ้ กับจิรพรสินธุไพร หลายคนว่าเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกันเขาก็เพื่อนกันเขาก็พวกกัน แต่เวลานี้เขาอยู่คนละพวกคนละพรรคครับ พวกเดียวแต่คนละพรรค หมายความว่าไงหมายความว่าแลมโบ้เนี่ยเขาเป็นลูกน้องนายก เขาเป็นลูกน้องพลเอกประยุทธ์ แต่จิราพรเขาเป็นลูกน้องป้อมครับ แล้วสองคนคุยกันเนี่ย แต่ถ้าไม่มีคนหนึ่งคนใดบันทึกเสียง หรืออัดคลิปไว้อัดคลิปเสียงไว้เนี่ย ถามว่าการสนทนาระหว่างคนสองคนเนี่ย มันจะออกไปสู่สาธารณะไหม มันไม่ออกไปครับเหมือนผมคุยกับคุณเนี่ย โทรศัพท์คุยกันถ้าคุณไม่อัดเทปผม ใครก็จะรู้แล้วครับ มันก็ลอยลมไป แต่ถ้าคุณอัดเสียงผมแล้วก็ไปปล่อยเสียงผมออกไปบอกโอ้โหบุญรวีมันพูดอย่างนี้นะนั่นผิดจรรยาบรรณนู่นนี่นั่น นั่นแหละครับก็เกิดเรื่อง แล้วทำเรื่องนี้ทำไมเอา แลมโบ้เขาออกมาแล้วมาทำพรรคให้กับนายก แต่จิรพรยังมีตำแหน่งในทำเนียบรัฐบาลอยู่คือเป็นประจำสำนักนายกรัฐมนตรี อยู่ในโควต้าของพรรคพลังประชารัฐ เรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ ก็ต้องเอามาคิด ว่าเขาจะ เล่นกันยังไงทำลายกันยังไงเพื่อด้อยค่าพลเอกประยุทธ์อย่างไร ผมออกมาพูดคนเดียวบางทีคนไม่เชื่อแต่โทนี่ออกมาย้ำเมื่อวานสื่อนี้ ออกมาย้ำ อย่างผมพูดเมื่อวานนี้เขาบอกว่ารัฐบาล รูทีนผมบอกแต่ผมแปลไทยว่าส้นตีน แต่โทนี่เขาใส่แรงถึงขนาดรูทีน แล้ววันนี้เขายังฝันจะได้กลับประเทศไทยครับ เรื่องอุ๊งอิ๊งเนี่ยจริงๆลึกๆแล้วเนี่ย โทนี่ยังกักอยู่หมายความว่า ยังไม่เต็มร้อยที่จะให้อิงเนี่ยขึ้นมาเป็นนายก เพราะ มันมี factor หลายอย่างขออภัยมันมี เหตุผลหลายอย่างเหตุผลอย่างเดียวอย่างแรกก็คือไอ้250ของสว250ถ้าไม่มี250ขวางกั้น อิงสบายหรือครับ แต่นั่นแหละมันก็ไม่ใช่อุปสรรคซะทีเดียว ถ้าฝ่ายประชาธิปไตยสามัคคีกัน แต่ทีนี้ฝ่ายประชาธิปไตยจะสามัคคีกันขนาดนั้นไหม ต่างคนต่างเอาตัวรอด ถ้าล้มประยุทธ์ไม่ได้ คนอย่างธรรมนัสก็ไม่มีสิทธิ์กลับไปเป็นรัฐมนตรี ฉะนั้น ธรรมนัสร้อยเอกธรรมนัสพรรคไทยพรรคเศรษฐกิจไทยก็ต้องปั่นแต้มฮะ ประกาศส่ง400ประกาศลุยประกาศบุกนั่นคืออนาคตของเขาในวันข้างหน้า อีก4 ปีชนะเว้ย ฝ่ายประยุทธ์ เขาก็ประกาศสู้เมื่อวานนี้ 4-5 ขุนพลออกมาเรียงหน้าใส่โทนี่วูดซัมกันเต็มไปหมด ยังมีอีกครับและพวกนี้คือพวกที่ปลุกให้มีการ ยึดอำนาจโดยการใช้นกหวีดขึ้นมาท่านคงจำได้ ถ้าจะสังเกตให้ดีท่านผู้ชมตอนนี้ ช่วงก่อนสงกรานต์มาเนี่ย มันมีอะไรเคลื่อนไหวหลายอย่างของประยุทธ์ มันมีอะไรหลายอย่างในทางการเมือง อย่างเช่นออกเยี่ยมเยียนประชาชนพบปะหารือประชาชนแถวคลองโอ่งอ่างบอกผมมาทำหน้าที่ปกติมาเยี่ยมเยียนประชาชนแต่ก่อนไม่เห็นมันทำ มาทำตอนจะเลือกตั้งผู้ว่ากทมคือเขาแพ้ไม่ได้ไง เขาแพ้ไม่ได้ ถามเขาหนุนใครก็รู้กันอยู่ รู้กันอยู่มันแบ่งเป็นสองฝั่งฝั่งประชาธิปไตย กับฝั่งที่เป่านกหวีด กับฝั่งที่ ยึดในระบอบประยุทธ์ กับอีกฝั่งหนึ่ง ผมเองไม่ใช่ระบอบทักษิณแต่ผมยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยเสรีหรือประชาธิปไตยสากล ฉะนั้นมันมีสองฝั่งผมก็ต้องเลือกคนที่อยู่ในฝั่งประชาธิปไตยสากล ฉะนั้นสิ่งที่ประยุทธ์ออกมาชมตลาดออกมาเดินตลาด ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันแต่ตอนล่อนชลายไม่เคยมีไอ้เรื่องพันอย่างนี้ แต่ตอนนี้มันมีบ่อยขึ้นและที่สำคัญคืออะไรไฮไลท์เรื่องนี้ ที่สำคัญคือประยุทธ์เนี่ยนายกเนี่ย สั่ง ให้คณะรัฐมนตรี ในเดือนพฤษภานะ สั่งให้คณะรัฐมนตรีและข้าราชการใหญ่ชั้นใหญ่ข้าราชการ ชั้นผู้ใหญ่ เปิดพื้นที่ เขาใช้งานนี้คำว่าเปิดเสวนา รัฐบาล คือเอากันตรงๆซักฟอกฝ่ายค้านนั่นแหละ ซักฟอกฝ่ายค้านซะก่อน แทนที่ฝ่ายค้านจะซักฟอกรัฐบาล ถามว่ามันมีด้วยหรืออะไรอย่างนี้ มันไม่มีหรอกครับ ในรัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย แต่ ประยุทธ์เขาได้การบ้านมา จากมือดีของฝ่ายค้านเขารู้ว่าฝ่ายค้านจะพูดเรื่องอะไรเมื่อเปิดซักฟอก ก็เอาไอ้เรื่องที่ฝ่ายค้านจะซักฟอกอ่ะเอามาพูดซะก่อนแก้ตัวซะก่อนให้กูไม่ได้ทำเรื่องนี้กูไม่มีเรื่องนี้มึงใส่ใครกูเรื่องนี้มึงเอาเรื่องเท็จเรื่องนี้มันเป็นข่าวปลอม เอามาพูดซะก่อนข่าวจริงๆโอ้ยรัฐบาลทำงานโคตรเหนื่อยเลยเว้ยเฮ้ยทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆนู่นนี่นั่นนี่เขาจะเปิดเวทีสาธารณะกันอย่างนี้ เขาจะเปิดอย่างนี้ แล้วก็ซักพอกสายฝ่ายค้านเหน็บแนมไปซะก่อน นี่คือเขาตั้งใจอย่างนี้ ส่วนฝ่ายค้านรับลวงพลางเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง รับลวงพลาง ท่านผู้ชมที่ฟังบุญรวีอยู่ ก็ตามมาครับ บางทีท่านอาจจะรู้ไม่ถึงเพราะผมอยู่กับการข่าว 23 พฤษภาเนี่ยเปิดสภาสมัยประชุมคือเดือนหน้า มันมีนัยยะการเมืองหลายอย่างคือการชิงไหวชิงพริบ ฝ่ายค้านเนี่ย ไม่ต้องการให้รัฐบาลรู้ความเคลื่อนไหวว่าฝ่ายค้านทำอะไรจะยื่นญัตติวันไหนเมื่อไรอะไรยังไง แต่ก็มีมือดีเอาไปพูด เอาไปบอกเพื่อเอาใจประยุทธ์ มีหลายคนที่จะย้ายไปอยู่ค่ายนั้นเพราะไม่อยากตกรถไฟไงไม่อยากตกขบวนรถไฟเพราะ นักการเมืองพวกนี้มันอ่านออกครับว่าใครจะเป็นนายกต่อไป มันดูที่ไอ้250 สวนี่แหละ ฉะนั้นฝ่ายค้าน แน่นอนอดอยากปากแห้งอีกสมัยหนึ่ง ผมพูดอย่างนี้ทัวร์อย่าเพิ่งลง ดูเหตุและดูผลและช่วยกันคิดช่วยกันทำ ว่าทำยังไงจะพาประยุทธ์กลับบ้านได้ ฝ่ายค้านเขาก็พยายามจะปิดรูของประยุทธ์ปิดรูตู่ ในการยุบสภา คือถ้าเปิดสภาผมบอกแล้ววันนั้นอย่าไปเลื่อนถึงสิงหา เปิดสภา คุณไม่อยากให้ยุบสภาเอาให้กลิ้งคาสภาไปเลยจะได้กลับค่ายทหารได้ เอาให้กลิ้งไปเลยครับ แต่ฝ่ายค้านเขาก็ยังรับลวงพลางอยู่ รับลวงพลางยังไม่บอกเปิดยังไม่เปิดไตแต่ถามว่ายุทธรู้ไหมยุทธเขารู้ มีคนคาบข่าวไปบอกเขา ทั้งที่ฝ่ายค้านไม่ต้องการให้รู้และไม่ต้องการรัฐบาลรู้ความเคลื่อนไหวว่าจะยื่นญัตติไม่ไว้ วางใจอภิปรายเมื่อไหร่ เพราะว่าเขาก็กังวลเหมือนกันว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย อาจจะชิงยุบสภาซะก่อน อาจจะชิงยุบสภาซะก่อน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือพรป.กฎหมายลูกเกี่ยวกับพรรคการเมืองและเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยฝ่ายค้านเขา ก็ยังไม่สะเด็ดน้ำคือถ้าไปให้ยุบซะก่อนหรือว่าให้ประยุทธ์เป็นอันพับไปซะก่อนเนี่ย ไอ้พระราชบัญญัติ2ฉบับเนี่ย บัตร2ใบมันก็ไม่ผ่าน นะซึ่งเป็นหัวใจของพรรคเพื่อไทยที่จะแลนสไลด์ ทีนี้ฝ่ายค้านจะยื่นเร็ว เพื่อที่จะล็อกเพื่อที่จะปิดรู นายคนนั้น ก็ เขาก็บอกว่า จะไม่อยาก ยังไม่อยากยื่น นะอาจจะไปเอาเดือนสิงหาให้พระราชบัญญัติงบประมาณมันผ่านซะก่อน มันจะได้มีเงินมีทองกันพร้อมนะ อาจจะขอให้พระราชบัญญัติพระราช บัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพรป.เกี่ยวกับพรรคการเมือง เกี่ยวกับ การเลือกตั้งเนี่ยมันผ่านซะก่อน ทีนี้รัฐบาลเองอย่างที่ผมบอก เขาก็ไม่กลัวฝ่ายค้านครับ เขาไม่ได้เสียงข้างมากเขาจะเป็นรัฐบาลได้ไง นิตินัยเสียงข้างมากคือเป็นรัฐบาล แต่พฤตินัยอีกเรื่องนึง เลขาธิการพรรค เพื่อไทยคุณประเสริฐ เขาลุ้นนะครับท่านผู้ชม เขาบอกเสียง ที่จะเทให้ฝ่ายค้านเนี่ยมีเฮอย่างที่ผมเคยพูดไว้ เขาลุ้นถึง30เสียงนะ นายประเสริฐจันทรรวงทองบอกว่าความชัดเจนในการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจจะยื่นทันทีหลังเปิดสภาหรือเลื่อนไปก่อน เลขาพรรค เพื่อไทยบอกว่าเดิมเนี่ยตั้งใจว่า เปิดสภาแล้วจะยื่นทันที แต่การประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ย ในต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย มีบางพรรคอยากให้พิจารณากฎหมายลูกเกี่ยวกับการเลือกตั้งให้มันผ่านไปก่อน และ26 เมษายนเนี่ยพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยเขาจะคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่าเอาละจะไปยื่นช่วงไหน แต่ยืนยันว่าไม่มีการฮั้วกับรัฐบาลแน่นอน เลขาพรรค เพื่อไทยบอกว่าครั้งนี้เสียงฝ่ายค้านกับรัฐบาล มีนัยยะสำคัญ คือหมายความว่าฝ่ายค้านเนี่ยมี296เสียง รัฐบาลยังมีไม่เกิน240ไม่เกินกึ่งหนึ่งถ้า500เสียงในสภาแต่สสในสภามันมีไม่ถึงแล้วตอนนี้ นะมีคะแนน ตรงกลางคะแนนตรงกลางก็คือพรรคเศรษฐกิจไทยกับพรรคเล็กๆน้อยๆประมาณสัก30เสียง ถ้าคะแนนไอ้30เสียงเนี่ยมันเทมาให้ฝ่ายค้านเนี่ย ยุดกลับค่ายทหารแน่นอน ยุดกลับค่ายทหารแน่นอน คือการอภิปรายคราวนี้ วงในเขาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่า จะเน้นไปที่3ป ปป๊อกปประยุทธ์ และก็ปป้อม จะมีคนอื่นอีกหรือไม่ไม่ต้องคุยกัน กับพรรคร่วมฝ่ายค้านครั้ง แต่ผมว่า2ปอมากกว่าคือปอประยุทธ์กับปอป๊อกส่วนปอป้อมเนี่ย มันมีลึกๆลับๆอยู่ที่อาจจะเว้น ไว้สมานไมตรีกันในภายภาคหน้าก็ได้ฟังผมคำนี้ไว้นะครับแล้วกลับไปคิด นะ แล้วกลับไปคิด ฉะนั้นการเมืองมันเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม มันเป็นอย่างนี้ เขาพยายามจะปิดรูตู่ไม่ให้ยุบสภาให้กลิ้งคาสภาเลย แต่มันจะเป็นไปได้ไหม มันจะเป็นไปได้ไหม อันเนี้ยมันต้องตามดูกัน มันมีเรื่องฉาวมากมายของนักการเมืองตอนนี้ที่เราเลือกกันเข้าไปเนี่ย เรื่องฉาวก็คือเรื่องวินัยคือเรื่องของ การเป็นสสไปถือครองที่ดินซึ่งไม่ถูกต้อง นะซึ่งมันผิดจรรยาบรรณคือทุกอาชีพเนี่ย เขาก็มีจรรยาบรรณของเขา อาชีพผู้พิพากษาท่านก็มีจรรยาบรรณของท่าน คดีไหนคดีไหนเขาตัดสินกันเป็นองค์คณะแล้วคุณรู้แล้วว่าใครแพ้ใครชนะแต่ท่านไม่พูด ผมคุยกับผู้พิพากษาหลายท่านเขาบอกเมียผมยังบอกไม่ได้เลย เมียผมยังบอกไม่ได้เลยว่าคดีนี้จะตัดสินยังไงคือเขาไม่เอาไปคุยในบ้าน เมื่อไม่เอาไปคุยในบ้านข้างนอกเขาก็ไม่คุยนี่คือจรรยาบรรณ จรรยาบรรณของหมอนายแพทย์ ก็เป็นจรรยาบรรณที่ต้องรักษาผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นใครแม้กระทั่งไอ้คนที่ผมเกลียดที่สุดเนี่ยผมก็ต้องรักษามัน ทำตามวิชาการแพทย์ นี่คือจรรยาบรรณ ฉะนั้นจรรยาบรรณอันเนี้ยมันเป็นจรรยาบรรณเดียวกับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งมันเป็นจรรยาบรรณตามรัฐธรรมนูญอันเนี้ย ที่ทำให้ปรินาหลุดจากการเป็นสส และก็ยังมีอีก80คนซึ่งจะเหมือนกันไม่เหมือนกันเรื่องการถือครองที่ดินสปก.ใบพบทเนี่ย ก็ว่ากันเป็นรายๆไป บางรายถึงกับฝันหนีดีฝ่อที่ผมคุยไว้เกลียมหนีครับ เห็นคนอื่นหนีได้ กูก็จะหนีบ้างเพราะกูมีเงินแล้วอ่ะ กูมีเงินแล้ว พันตำรวจโทไวยพจน์ แล้วติดคดีไม่กี่ปีถ้าติดป่านนี้ก็ออกแล้ว อีกก็ยังหนีอ่ะ อีกยังหนีไปอยู่ ที่ ยุโรปเหนือ เสร็จแล้วพอได้ บัตรประชาชนได้พาสปอร์ตที่นั่นอีกก็บินไปอเมริกาก็ได้บินไปไหนก็ได้ นะเพราะว่าไปประเทศอเมริกาไม่ต้องมีวีซ่าแต่ถ้าบินจากไทยไปมีวีซ่าถ้าบินจากประเทศพวกนั้นไปไม่มีวีซ่า บางคนฝันจะไปลัตเวียเว้ยเฮ้ยอย่างที่ผมบอกลัตเวียอย่างผมเล่าเมื่อวานมีประชากร2 ล้านคนเป็นผู้หญิงสล้านเป็นผู้หญิง1.8 ล้าน เป็นผู้ชาย200,000เขาบอกเฮ้ยดีว่าอยากไปเที่ยวว่าจะได้หาเมียเลือกได้เฮ้ยแต่ผู้หญิงมันสวยจริง ขออภัยผู้หญิงเธอสวยจริงๆนางสวยนางเป็นคนสวยคนยุโรปอ่ะ นะสูงขาวกั้นยาวจมูกโด่ง นะแล้วก็รัสเวียเขาใช้ภาษาอังกฤษด้วยนะ เป็นภาษากลางนะท่านผู้ชม เนี่ยจรรยาบรรณของนักการเมืองมันต้องมีอย่างวันเนี้ย ตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่เป็นข่าวพาดหัวหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ เฉารองหัวหน้าพรรคใหญ่ นักศึกษาแจ้งจับ หื่นครับลวนลาม ทนายตั้มออกมาเปิดโปง ลวงเด็กไปติวเรื่องหุ้นแล้วก็จับก้นกอดจูบ แม่ก็ไลน์มาปรึกษาทนายปั้มทนายไอ้ตั้มทนายตั้มใช่ไหมไอ้ตั้มก็แฉแหลกนักการเมืองระดับรองหัวหน้าพรรคซะด้วยเว้ยเฮ้ย พรรคการเมืองใหญ่ นะไปก่อเหตุลวนลามกันนักศึกษาวัย18 ปี ของมหาลัยของรัฐบาล คือเรื่องอย่างนี้คุณจะเป็นนักการเมืองเนี่ย คุณจะต้องตัดเรื่องนี้ไปครับ ตัดเรื่องนี้ไปเลย เราไม่ใช่คนธรรมดาเราเป็น บุคคลสาธารณะคือฝรั่งเขาเรียก public people เป็นบุคคลสาธารณะ ทำอะไรต้องระวังตัวอย่างผมเองเนี่ย ผมมานั่งพูดอย่างเงี้ยจอยผมก็คือบุคคลสาธารณะ เพราะเราสมัครใจแล้วจะเป็นบุคคลสาธารณะ วิจารณ์ได้ คุณวิจารณ์ได้ ติตำหนิติเตียนผมได้แต่อย่าก้าวล่วง เรื่องส่วนตัวให้มันเป็นการหมิ่นประมาท วิจารณ์ได้บอกเฮ้ยมึงจัดรายการไม่ดีเลยมึงจัดรายการเดี๋ยวมึงก็ร้องเพลงเดี๋ยวมึงก็นั่นนั่นนี่เป็นเทคนิคของผม คนอื่นทำได้ไหมล่ะ ถามว่าผมจัดรายการนี้ก็มีแฟนคลับเยอะชื่นชอบไม่แพ้คนอื่นระดับต้นๆของประเทศ คนฟังเยอะ ผมก็ดีใจอ่ะ2 ปีมาเนี่ย40-50 ล้านวิวยอดวิวยอด40-50 ล้านคนที่เข้าฟังมาดูรายการนี้และแต่ละวันเนี่ย 4-5 หมื่น 80,000 70,000 2 วันแสน 2 วัน 70,000 ผมก็ดีใจมันก็เป็นบุคคลสาธารณะ ที่ท่านต้องติดตาม ผมก็ทำหน้าที่ของผมไปเจาะข่าวไปประเด็นตามข่าว นะซึ่งข่าวจริงๆเนี่ยไม่มีใครเขามาเล่าให้ฟังหรอกนักการเมืองก็ต้องไปสืบเอา เหมือนกับทนายตั้มอะ ลูกบอลมันเข้าตีนก็เตะเข้าชูดเข้าไปแล้วเป็นรองหัวหน้าพรรค รองหัวหน้าพรรคพรรคใหญ่ครับ พรรคใหญ่ พรรครัฐบาลฝ่ายค้านนะผมไม่บอกหรอกเดี๋ยวจะหาว่าผมไปว่าพรรครัฐบาลเขาอีก คือนักศึกษาคนนี้ เข้าไปฟังการบรรยายทางวิชาการ แล้วอยากได้ความรู้เพิ่มก็ยอมไปกินข้าวตอนหัวค่ำ ที่ร้านอาหารบนดาดฟ้าโรงแรมกลางกรุงเลย พอไปกินข้าวก็กลับถูกลวนลาม อันแรกหอมแก้มก่อน นะไม่ใช่ผมพูดจาเลอะเทอะหรือลามกนะ เล่าพอเล่าได้ หอมแก้มก่อน หอมแก้มเสร็จแล้วล่วงเกิน นะจับก้นจับตูดเนี่ย เฮ้ยมันยังไงกัน นี่มันรุ่นลูกนะอายุ18 <laughs> ไอ้ห่าทำได้ดูสิ รุ่นลูก แม่รู้เรื่องก็โกรธลูกสาวอ่ะ แล้วมึงโดนสสระดับรองหัวหน้าพรรค ทนายตั้มเขาบอกเอางี้อย่างนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ต้องไปแจ้งความเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ในขณะที่น้องเขาเนี่ยหวาดผวา ระดับรองหัวหน้าพรรคก็มีอิทธิเดชอิทธิพลน่ะไม่มึงครองสปก.ครองพบท.ไม่ได้มึงไปดูสิ นครพนมไปดูสิใครถือครองอะไรเท่าไหร่เต็มไปหมด แล้วนี่เป็นรองหัวหน้าพรรค แล้วน้องเขาก็กลัวผวา ตำรวจสน.ลุมพินีก็ขยับตรวจหาหลักฐานโดยเฉพาะภาพวงจรปิดครับ เจอไหมครับเจอแน่นอน ที่ร้านอาหารที่เกิดเหตุ คือหมายความว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเผย ภาพวงจรปิด ถ้าเอามาเปิดเผยเมื่อไหร่เนี่ย เขาจะออกหมายเรียกมาดำเนินคดี น้อง เขาถูกนักการเมืองจากพรรคใหญ่ลวนลามเนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันหึ่งไปหมดเมื่อวานเนี่ย มันเป็นข่าวที่ออกมาจากเพจทางเพจเฟซบุ๊กของ ทนายสิทธา เบี้ยบังเกิด เลขามูลนิธิทีมงานทนายประชาชน เขาโพสต์อย่างนี้เขาโพสต์ภาพทนายสิทธากำลังนั่งรับเรื่องราวร้องทุกข์จากผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วก็มีข้อความเขียนบรรยายโพสต์ว่ามีน้องคนหนึ่งมาปรึกษา ว่าถูกรองหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคใหญ่ลวนลามหอมแก้มกอดจูบจับก้น โดยไม่สมยอมเรื่องที่จะไปมีเซ็ก น้องเขาก็เป็นสาวบริสุทธิ์ นะก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของผู้หญิงใช่ไหมล่ะถ้าผู้ใหญ่มาลวนลามอย่างนี้ผู้ชายมาลวนลามอย่างนี้ เพราะนักการเมืองคนนี้มีตำแหน่งหน้าที่การเมืองใหญ่โต นะ ตำแหน่งหน้าที่การเมืองใหญ่โต ก็เธอก็กลัวฮะน้องเขาก็กลัว แล้วก็หลอกเด็กว่าจะไปคุยเรื่องงาน จะสอนเด็กเขาเรื่องหุ้นเรื่องเศรษฐศาสตร์ น้องเขาก็สนใจเขาก็เรียนหนังสือเขาก็อยากจะรู้ว่าเรื่องหุ้นมันเป็นมายังไงจะอะไรยังไงเรื่องเศรษฐศาสตร์ แต่พอมาจริงอ่ะไปนั่งกินข้าวจริงกลับคุยเรื่องเพศเรื่องเซ็ก ลวนลามต่างๆนานา คุณแม่ของน้องก็ไปปรึกษา กับทนายสิทธา ทนายสิทธาก็แนะให้ไปแจ้งความและเก็บหลักฐานไว้หมดแล้วครับ หลักฐานทั้งหมดเก็บไว้หมดแล้วครับ ทีนี้เมื่อวานนี้ นักข่าวก็สอบถามไปที่ทนายสิทธาหรือทนายตั้ม ก็ได้ความว่าไอ้เรื่องดังอย่างว่ามันเกิดขึ้นวันที่ 11 เมษายน ตอนกลางคืนครับ ผู้เสียหายเป็นนักศึกษาอายุ 18 เรียนอยู่ในระบบ เขาเรียกนอนดีกรีเทียบเท่ากับ นักศึกษาชั้นปีที่ 4 ของมหาลัยของรัฐแห่งหนึ่งเป็นผู้เสียหาย ก็ ทนายสิทธาก็ไปพบไปเจอ นะ เกี่ยวกับการร้องทุกข์ แล้วไอ้รองหัวหน้าพรรคคนนี้ เมื่อครั้งไปบรรยายวิชาการเคยไปบรรยายวิชาการในมหาลัย เป็นการอบรมเกี่ยวกับการลงทุนเศรษฐศาสตร์ก่อนจะขออนุญาตคุณแม่ไปทานอาหารกับ เด็กคนนี้ ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในซอยสุขุมวิท 11 พื้นที่สน.ลุมพินี คือร้านที่ว่าเนี่ยท่านผู้ชม อยู่บนดาดฟ้าโอ้โหอยู่สูงวิวสวย คนต่างชาติมาใช้บริการเยอะครับ ทีนี้เมื่อไปถึงเนี่ยก็ปรากฏว่า ในรองหัวหน้าพรรคเนี่ยเรียกเป็นผู้ต้องหาเพราะเขาแจ้งความแล้วนะครับ ไม่ได้คุยเรื่อง ที่น้องเขาสนใจเลยเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจหรือการลงทุนกลับพูดจาเรื่องเพศหอมแก้มจับล่วงเกินผู้เสียหาย ไอ้อย่างนี้ก็มีด้วย คือน้องก็เป็นเด็กอ่ะ เขาก็ไม่สามารถจะรับมือได้เรื่องที่เกิดขึ้น ก็ต้องอาศัยรองหัวหน้าพรรคคนนี้กลับบ้าน นั่งรถกลับให้ไปส่งที่สถานีรถไฟใต้ดินเพื่อเดินทางกลับบ้าน ขึ้นบนรถก็ยังลวนลามอีก ทนายสิทธาก็บอกหลังจากเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วแม่ของน้องเนี่ย เขาก็ติดต่อมาพูดคุยขอความช่วยเหลือให้ไปแจ้งความที่สน.ลุมพินีเมื่อตอนวันที่ 12 เมษายนก่อนสงกรานต์เมื่อวันศุกร์นี้ ระหว่างที่พูดคุยอยู่นั้นก็พบว่า ไอ้รองหัวหน้าพรรคเนี่ย ยังมีอาการ รู้ข่าวเข้า กลัวสิหำหดเลยครับ ส่วนน้องเขาก็ยังหวาดกลัวอยู่ครับเพราะว่า ไอ้รองหัวหน้าพรรคคนนี้ มันก็มีอิทธิพลใช่ไหมเป็นรองหัวหน้าพรรคน้องเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลา ขณะที่แม่ ของผู้เสียหาย ก็บอกว่า แม่ก็เสียใจที่ให้ปล่อยให้ลูกสาวเนี่ยเดินทางไปก็เห็นว่า ไอ้เนี่ยมันมีเกียรติเป็นรองถึงรองหัวหน้าพรรค นะ ก็น่าเห็นใจครับท่านผู้ชม ข่าวนี้ลูกสาวใครใครก็รัก ลูกสาวใครใครก็หวง แล้วจะมาเป็นเหยื่อของคนระดับนี้ จรรยาบรรณมันต้องมีครับ อย่าปล่อยเรื่องนี้ให้เลยไป คุณจะมาเป็นนักการเมืองคุณต้องทำตัวเป็นตัวอย่างนั่งในหัวใจประชาชนไม่ใช่กดขี่ข่มเหงประชาชนนึกอยากได้อะไรก็ได้ นึกอยากจะมีความใคร่คุณจะไปเอากับเด็ก นั่นก็เป็นเรื่องคุณไปซื้อไปขายอะไรนี่เด็กเขาดีๆเขามีพ่อมีแม่เด็กเป็นเด็กเรียนหนังสือ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่มันไม่น่าให้อภัยนะครับ เดี๋ยวเปิดตัวออกมาอยากรู้ไหมล่ะ เอาบอกสิ่งนี้เลยดีไหม <laughs> ให้มันจบก่อนเดี๋ยวโดนฟ้อง ผมไม่มีเอกสิทธิ์ ผมไม่มีเอกสิทธิ์นั่งพูดตรงนี้ จะมีเอกสิทธิ์เดี๋ยวผมพูดในสภาถ้ามีเอกสิทธิ์ถ้าท่าน ให้โอกาสพรรครวมใจไทยกำลังเดินงานกำลังเดินอยู่กับกกต.คือยื่นนู่นยื่นนี่ทำนู่นกว่าจะออกมาไม่ง่ายยากเหมือนกันใช้เวลานิดนึงครับถ้าทันก็ทันไม่ทันก็อีกเรื่องนึงถ้ามันยุบสภาก่อนไม่ทันก็จบแต่ถ้า มันยัง พอมีเวลา ก็จะทำหน้าที่ของผมไปครับท่านผู้ชมนี่คือข่าวคืบหน้าที่เล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันเอาละเอา เรื่องของโควิดก็อย่าไปสนใจอะไรมันมากมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายแล้วมันกลายเป็นโอไมครอนแล้ว แต่ภูมิต้านทานเราต้องมี เราต้องสร้างภูมิต้านทาน เพื่อจะสู้กับมัน เมื่อเรามีภูมิต้านทานเราไม่ต้องกลัวครับ ฉะนั้นวัคซีนมันเป็นสารเคมี ฉีดไปแล้ว2 เดือน3 เดือนก็หมด แต่ถ้าเราหันไปแพทย์ทางเลือก พวกสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่ทานอะไร แล้วมันสร้างภูมิต้านทาน แต่สิ่งที่ผมแนะนำมันไม่ใช่สมุนไพรนะ เบต้ากลูแคนไม่ใช่สมุนไพรมันเป็นสารสกัดจากยีสต์หลายตัวซึ่งมันสร้างเบต้า1316ได้ แต่ไอ้ยีสต์ตัวนี้มันปลอดภัยเพราะเขาสกัดจากยีสต์ขนมปัง นะปลอดภัยที่สุดมีคุณภาพ ฉะนั้นช่วงนี้ ช่วงหยุดสงกรานต์เนี่ยก็ เราก็ เปิดขายทุกวันรับโทรศัพท์ทุกวันพนักงานเขารับโทรศัพท์ทุกวันมี2หมายเลขข้างล่างแล้วก็มีโปรพิเศษโปรโมชั่นซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดสร้างภูมิต้านทาน นะและก็ยังมีคุณสมบัติอีกเยอะแยะอย่างที่เคยเล่าให้ฟังกัน นะมันเป็นผลงานวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดและท่านสามารถจะดูได้ใน Google ในอะไรก็ search เข้าไปดู search เข้าไปดู นะก็เป็นที่แน่ชัดโดยเฉพาะเบต้าวันเนี่ยไม่มีวางขายในท้องตลาด มีเครื่องหมายอย.นะเรียบร้อยผมมาโฆษณาผมก็ขอใบอนุญาตคอคือใบอนุญาตโฆษณา ว่าเบต้าวันประกอบด้วยนู่นนี่นั่นนั่นเอาละ ว่ากันตามกฎหมาย ซึ่ง เราอยู่ในประเทศนี้ เราต้องเคารพกฎหมายครับ แล้วก็บอกสิ่งเหล่านี้เป็นทางวิชาการให้ท่านได้ฟังวิชาการมันว่าอย่างนี้มีหลายยี่ห้อแต่คำว่าเบต้ากลูแคนไม่ใช่ยี่ห้อ มันเป็นชื่อสามัญ นะจะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ แต่ของบุญรวีนี่ยี่ห้อเบต้าวันครับ นะ หมายเลขโทรศัพท์ทั้งสองหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาหมายเลขนี้ไม่ติดเอาหมายเลขหนึ่งหรือว่า add ไลน์เข้ามาได้คุยกัน ใครที่จะคุยกับผมมาทางนี้สะดวกกว่าเพราะมีเจ้าหน้าที่เขาอ่านไลน์ให้ผมแล้วก็จะบอกว่าเอ้ยคนนี้อยากคุยคนนี้ นะก็ขอให้คุยเรื่องเบต้ากลูแคนนะครับ นะเพราะว่านอกเวทีนี้ผมไม่คุยเรื่องการเมืองก็บอกให้ฟัง กราบเรียนขออภัยท่านด้วยว่า ผมไม่คุยเรื่องการเมืองจะให้ผมไปขับเคลื่อนจะให้ผมไปยื่นนู่นยื่นนี่ ไม่เอาครับเราทำหน้าที่เป็นปากเสียงตรงนี้เราทำหน้าที่คุยข่าวตรงนี้ จนกว่าวันหนึ่ง ผมมีโอกาส เข้าไปยืนในสภา นะ แล้ววันนั้นก็จะทำหน้าที่ เป็นตัวแทนประชาชนสมรูปแบบก็ตั้งใจไว้อย่างนี้สำเร็จไม่สำเร็จไม่เป็นไรหรอกครับ นะไม่เป็นไรแล้วแต่ ครับว่ามันจะเดินไปถึงจุดนั้นไหมทำใจสบายๆครับท่านผู้ชม เอาวันนี้คงจะต้องลาไปก่อนนะท่านผู้ชมแล้วก็ได้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เหมือนเดิมครับในช่วงสงกรานต์ก็มีข่าวตื่นเต้นมีข่าว การเมืองคือขยับไปเรื่อยมันไม่ได้อยู่กับที่ครับ นะแล้วก็พบกันใหม่ครับจากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ